อยากให้คุณเอ แนะนำนิดนึงได้ไหมครับว่าที่สุดของพระเหรียญของหลวงปู่เลย
ก็คือเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินนะครับอันนี้
นี่เลย
เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินสร้างเมื่อปี51นะครับอายุวัฒนมงคล64ปี
สวยมาก
มี16เหรียญ
มีทองคำด้วยไหมครับ
ไม่มีครับนี่สูงสุดแล้ว
เฉพาะเนื้อเงินอย่างเดียว
16เหรียญแล้วก็พลีมวลสารไปแล้วเหรียญหนึ่งก็เหลือ15
โอ้ แล้วตอนนี้15เหรียญเนี่ยคุณเอรู้ไหมครับว่าอยู่ที่ใครบ้าง
รู้ครึ่งหนึ่งอะ
รู้ครึ่งนึง
ครับผม
ว้าว ตอนนี้เล่นหากันผมว่าโหดมากเลย
โอ้ล่าสุดที่เพิ่งเปลี่ยนมือไปเห็นอาจารย์ลิงก์ลงก็10 ล้านที่จบกันจริงๆนะไม่ใช่ราคาใช่
จบกันจริงๆ
ที่รู้สึกน่าจะเป็นคุณปุ่นมั้ง
โอ้ โห10 ล้านนะท่านผู้ชม10 ล้าน เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวคุยกันหน่อย <laughs> อ้าวคุณเอก็ไม่ได้ขายหรอก
ไม่ขาย
ไม่มีทางองค์นี้นี่มีคนแบบมีตังค์เยอะมากแล้วมาขอซื้อขอเช่าคุณเอนี่ยอมไหม
มีอ๋อแต่ไม่ขายอยู่แล้วครับเพราะว่าองค์นี้มันชื่อว่าองค์วีรพันธ์เป็นทุกคนในวงการจะรู้เพราะว่าเป็นองค์ที่ผมอะ เข้ามาวงการแรกๆแล้วผมประมูลที่แบบราคาสูงสุดเลยตอนนั้นคือพระหลวงปู่ขึ้นว่าผมประมูลองค์นี้นี่แหละ
โอ้
อันนี้ตอนนั้นประมูลไปที่1.8 ล้าน
องค์วีรพันธ์ก็คือชื่อคุณเอง
ก็ว่าแพงมากแล้วนะตอนนั้นใช่ใช่ ก็คือนี่แหละครับก็เป็น
ตอนนั้นประมูลเท่าไหร่
1.8 ล้าน
ตอนนั้นก็1.8 ล้านแล้ว
ปีแล้วนะฮะ
แต่เหรียญนี้มีเสน่ห์มากนะ